อ่า เอฟ ซี ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงสี่แยกนะครับ ที่เป็นสี่แยกศาลหลักเมืองนะครับของสิงห์บุรี แต่วันนี้มาเดินเจอร้านหนึ่งครับ เป็นร้านหม่าล่านะครับ แล้วก็ร้านน้ำน้ำปั่นน้ำกาแฟ ซึ่งราคาถูกมากๆ ผมก็เลยพาทุกคนมาชิมครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า มาดูร้านแรกก่อนร้านน้ำร้านน้ำอืม เมนูราคาถูกมาก เอาอะไรดี มีหัวเชื้อโยเกิร์ตด้วย โอ้โห นี่ดูเมนู เอาองุ่นโยเกิร์ตครับ นี่แหมทำไมทำไมขายถูกจังครับ น้ำน้ำปั่นเนี่ยนะครับทุกคน สี่สิบบาท
เอาอะไรเนี่ย
โอ้โห ราคากรุงเทพไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวให้ยี่สิบเลยแต่ยกเครื่องไปปั่นเอง
นี่ โอ้โหพอขายขี้แซวซะด้วย <laughs> นี่ครับทำดีๆนะครับแม่ค้า <laughs> แล้วแล้วระหว่างรอมาสั่งหม่าล่าดีกว่าอ่า
หมาล่าได้นะครับ มาล่าสิบบาทเลยครับ
อย่างถูกอ่ะ
สิบฟรีหนึ่งเลยครับ
อันนี้คือน้ำจิ้มทำเองไหมครับเนี่ย
ทำเองเลยครับ
จริงเปล่า
จริง
ทำเองจากแมคโครฮะ
นี่
งานจากแมคโคร
อ่ะเรื่องจริงใช่ไหมจากไมโครนี่อ่าพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าขายร้านตัวเองซะแล้ว
แล้วส่วนตะกร้าเลยครับ
อันนี้คือแล้วสิบสิบไม้
สิบฟรีหนึ่งฮะ
ฟรีหนึ่ง
มาละสิบบาทเลยครับ
เพราะ อ่าสำหรับวันนี้เลยครับสิบฟรีหนึ่งวันอื่นก็สิบฟรีหนึ่งเหมือนกัน
แล้ววันอื่น นึกว่าวันอื่นยี่สิบอะไรนะนึกว่าหนึ่งห้าฟรีหนึ่งอันนี้อะไรหมูหรือไก่หรือหรือหมี
เนื้อไก่ครับ
เนื้อเป็นเนื้อไก่ติดหนังครับ
อ๋อเนื้อไก่ติดหนังเนื้อหมูมีไหม
เนื้อหมูเป็นอันนี้ครับ
เนื้อหมู
นี่
อันนี้สามชั้นครับ
เนื้อหมู
อันนี้สามชั้นอันนี้สี่ชั้น
อันนี้คือหมู หมูหมูทำเองเปล่า
หมูก็หมูทับเองเลยครับครับ
ทับเองสี่ละห้าอ่ะทุกคนวันนี้เราจะมาลองชิมนะครับร้านหม่าล่าสิงห์บุรี
อร่อยที่สุดในสิ่ง
อยู่ตรงหอนาฬิกานะครับทุกคนหอนาฬิกานี่ให้ดูหอนาฬิกานี่
แยกหอนาฬิกา
แยกหอนาฬิกาศาลหลักเมือง
แยกอะไรวะแยกศาลหลักเมือง
แล้วก็เข้ามารูนี้จะเจอไอ้แดงๆแบบนี้นะครับเป็นร้านน้ำปั่นน้ำกาแฟ
แดงไหน
ราคาถูก
บางวันแดงก็ไม่ขึ้นมา
แล้วก็หม่าล่าข้างๆกันนะครับอันนี้เท่าไหร่แล้วน่ะเท่าไหร่ครับพ่อค้ากี่กี่ไม้แล้วไม่ใช่ราคานะไม้อะกี่ไม้
หกครับหก
หกอ่ะเจ็ดเราต้องสิบฟรีหนึ่งครับทุกคนเจ็ดแปดเรากินผักบ้างครับนี่ทานดูผมเลือกหมดเลยถ่ายหน้าพ่อค้านะหล่อเกินมีช่องติดต่อไหมครับพ่อค้าไอจงไอจีนี่เท่าไหร่เนี่ยแปด
แปดครับ
เอาแบบเอาแบบไม่อ้วนแล้วกันนะ
เก้าเก้าครับ
เก้าใช่ไหม
ครับผม
สิบ
ฟรีหนึ่งไม้
ฟรีหนึ่งไม้เอาเป็นปูอัดดีกว่า
ฝากเพจ
นี่สิบเอ็ด
เรามีเพจด้วยฝากเพจดิเรามีเพจ
อ่ามีเพจด้วยอ่ะพ่อค้า
มีเพจครับ เพจเพจอะไรวะ ชื่อร้านฟู่หมาล่าเลยครับ
ฟู่หมาล่าอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนี่
เอาที่ระดับไหนดีครับ
เอาเพจปกติครับ นี่ครับฟู่หมาล่าสิบบาท นะครับนี่มีป้ายนะหมาล่านี่ ตอนนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะครับ
รับบัตรคิวด้วยครับ
อ่ามีบัตรอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคน
ของผมครับ
ตลาดคลองถมสิงห์บุรีนะครับแล้วกลับมาดูร้านน้ำปั่นกันนะครับทุกคน เมื่อกี้สั่งองุ่นโยเกิร์ตไปนะครับ ทุกคนจะเห็นขาวๆแซมๆอยู่นะ
อันนั้นโยเกิร์ตเสีย
โยเกิร์ต
ลอกลอกโยเกิร์ตจริงโยเกิร์ตจริง
อ้าวอ้าวเริ่มเริ่มสองร้านนี้เริ่มทะเลาะเองแล้วนะ <laughs> แม่ค้าอย่าเพิ่งตีหัวพ่อค้านะครับ
ไม่ค่ะแค่ใส่
อ่านี่นะครับทุกคน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับว่าเมนูนี้ รสชาติเป็นยังไงรวมกับหม่าล่าด้วยนะครับนี่พ่อค้าเมื่อกี้ไปปิ้งข้างในแล้ว
มาได้ครับ อันละสิบบาทครับ
นี่นะครับ ดูน่ากินครับเราเพิ่งรู้ว่าสิงห์บุรีมีหม่าล่าด้วย เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้นะครับเพราะจ่ายเฉพาะหม่าล่าได้ไหมอ่าได้แล้วครับร้านเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับจ่ายพร้อมกันได้
อ่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงให้ดูก่อนครับหม่าล่าเขาขายนี่ มี เนื้อนี่เลยนะครับเนื้อ ให้ดูชัด
ไส้ไส้ ของชั้นพันเห็ดเข็มทอง ของชั้นพันไส้กรอกฮะ
ๆนี่แล้วก็มีผักนะครับใครชอบสายผัก
ผัก
นี่สายผัก
น้อยแล้วใกล้หมดแล้วฮะขายดีสุด
นี่ใกล้หมดแล้วนะครับนี่แค่กี่โมงเองตอนนี้
ๆนี่
ประมาณ ห้าหกโมง
จะหกห้าโมงครึ่งนี่จะหมดแล้วฮะ
จะหมดแล้วโอ้โหขายดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชิมกันครับทุกคนจะมีน้ำ แล้วก็ เอ่อหม่าล่านะครับเดี๋ยวเขามีที่นั่งให้ด้วยนะครับทุกคนมามีที่นั่งด้วยนะครับถ้าใครไม่อยากซื้อกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเจอกันนี่น้ำ พร้อมกับหม่าล่าอ่า นี่นะครับ เราก็ขออนุญาตเขาเข้ามาถ่ายเลยนะตอนปิ้ง ตอนย่างนะโอ้โห
คนได้จ้างโจรมาย่างครับตัวครับ
ขายขายเองปิ้งเองย่างเอง แต่ไม่ได้กินเอง <laughs> เพราะว่าแค่ขายลูกค้าก็จะหมดแล้วนะครับนี่ พี่เขาบอกว่าน้ำจิ้มก็ทำเองด้วย
ใช่ครับน้ำจิ้มทำเอง
ใช่ไหม ไม่สามารถหากินได้ที่ไหนครับทุกคน นี่ครับเปลี่ยนไปดูอ่ะ ทุกคนไม่สามารถหากินได้ที่ไหนแล้วนะครับ น้ำจิ้มนี่นี่ครับขออนุญาตถ่ายเลยนะครับพี่เขาใจดีมากให้ถ่ายด้วย
น้ำจิ้มเรา ข้นมากครับ
นี่ มือสั่นเลยนะครับ
มือสั่นเลยครับเขินเขินกล้อง
นี่ครับนี่ครับทุกคน น้ำจิ้มก็ทำเองนะครับ
จะ
รับรองว่าไม่เหมือนใครเดี๋ยวผมจะไปชิมให้ดูว่า ว่ารสชาติเป็นไงต่างกับในกรุงเทพไหมนี่
สูตรลับเลย
เขาบอกว่าสูตรลับด้วยนะครับดูครับฝีมือการย่าง ให้ดูกันสดๆนี่ อ่า นี่ครับทุกคนครับ ขั้นตอนการ จิ้มน้ำจิ้มทา ซอสทำเองของร้านนี้ครับ ฟู่หม่าล่านะครับ นี่ อันนี้ผมต้องขออนุญาตเจ้าของร้านเข้ามาถ่ายครับเพราะว่า พี่เขาน่ารักมากนะครับบริการดีมาก ใจดีให้เรามาถ่ายด้วยนะครับเป็นร้านแรกเลยโอ้โหสุดยอด แต่พี่เขาไม่ได้บอกสูตรนะ <laughs> ทุกคนอย่ามาถามสูตรพี่เขานะครับ <laughs> แต่ขายแฟรนไชส์ใช่ไหมครับพี่
อ๋อยังครับ
อ่ะยังนะอ่า
ยังยัง
เดี๋ยวเราไปชิมดูถ้าอร่อยเดี๋ยวผมจะบอกว่าอร่อยแค่ไหนน้ำจิ้มทำเองแบบ แบบพูดจริงๆอ่ะนี่อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อย
เออ <laughs> ใช่ถูกต้องครับ
<laughs> นี่ นี่ครับขั้นตอนนะพี่ๆเขากำลังจะ นี่ทานะครับเดินอ้อมมา ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะแสดงว่าร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆนะครับ
ออนไลน์นะครับ สั่งได้
นี่ทุกคน
สิงห์บุรี
คือผมเคยกินที่กรุงเทพนะครับวันนี้ก็มาแวะแถวนี้นะ ก็มาเจอพี่สองคนนี้นะครับ ขายหม่าล่าอยู่แล้วก็น่ารักครับพูดดีตลกเฮฮาก็เลยอ่ะลองอุดหนุนนะแล้วก็ขอพี่เขามาถ่ายเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้ของผมเอ่อสั่งวันนี้ได้กินกี่โมงนะครับ
เสาร์นี้ก็ได้กินแล้วสักสามทุ่มครับ
<laughs> สามทุ่มเลยนะ
ใช่ครับ
ทานี่คือสามทุ่มนะครับนี่น้ำจิ้มโอ้โห นี่ของผมเอง พร้อมแล้ว อ่าอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะอร่อยอย่างไรบ้างพี่เขาบอกว่า เอ่อต้องชิมเองถึงจะรู้นี่
อร่อยไม่ซ้ำครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตร
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> นี่เห็นไหมระหว่างที่เรากำลังรอพี่เขานะครับก็จะมี คนมาสั่งเรื่อยๆนะนี่พี่เขาก็ปิ้งอยู่ นี่อันนี้ นี่ถ้าโรยผง แบบไม่มีโรยแบบว่าผ่านรักแร้ผ่านอะไรไม่มีนะ
อ๋อ ได้แล้ว <laughs>
<laughs> อะไรเงี้ยโหเท่มาก นี่เราก็ขอพี่เขาไปนั่งกินนะครับข้างหลัง อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ไปเลยครับ เอาละครับทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้ไปชวนพี่เขาคุยนะครับเรื่อง หม่าล่าอันนี้ถึงเวลาชิมแล้วนะ นี่อันแรก อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มนะครับไม่เค็มแล้วก็ไม่หวานจนเกินไป พริกก็ ไม่ได้เผ็ดจนกินไม่ได้เลยถือว่าอร่อยมากน้ำจิ้มพี่เขาทำเองนะครับ เมื่อกี้กินเนื้อหมูไป ลองเป็นผักบ้างสิว่าถ้ามันอยู่ในผักแล้วเป็นไง นี่ อืม โอ้โห เฮ้ยรสชาติดีมากเลย คือในกรุงเทพเนี่ย ก็มีกินแบบ ลิ้นชา บางครั้งก็เผ็ดเกินไป อันเนี้ย กลมกล่อม ถ้าคนที่ไม่ได้ชอบให้ลิ้นชามากเนี่ย อันนี้เลย คือมันเผ็ดกำลังดี ชานิดๆนะครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยก็ไม่ได้เค็มหรือว่าไม่ได้หวานจนเกินไปครับ คืออร่อย เราลองกินที่เป็นแบบอย่างนี้บ้าง อืม อืม เฮ้ย อร่อยอ่ะ คือน้ำจิ้มเขากับพริกเนี่ยอร่อย สูตรทำเอง เฮ้ย อร่อยจริงๆ ลองดูแบบเป็นไส้กรอกกับ เบคอนเนาะ อืม เฮ้ย อร่อยว่ะ ทุกคน มานี่เลย ตลาดคลองถม แล้วก็ เอ่อ หอนาฬิกานะ อยู่ตรงข้ามหอนาฬิกา อร่อย ลืมเลย น้ำบ้าง น้ำปั่น เมื่อกี้ระหว่างรอครับ นั่งชิมไป เราสั่งองุ่นโยเกิร์ต รสชาติดีมาก คือหอม โยเกิร์ตเนาะ แล้วองุ่นก็ กำลังดีเลย คือกลมกล่อม ทุกคน น้ำปั่น สี่สิบบาท ที่สิงห์บุรีครับ คือสุดยอดอะ ราคาถูกมาก คือส่วนใหญ่ในกรุงเทพกินน้ำปั่นนี่ก็ประมาณห้าสิบ ก็มีหกสิบ ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ราคาก็จะแล้วแต่ละกัน แต่อันนี้ สี่สิบบาทถูกมากนะครับ ก็เดี๋ยว ขอตัวไปกินก่อน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองขอพี่เขาลองสัมภาษณ์คุยหน่อย ว่า เอ มันเปิดกี่โมงทำอะไรยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวลองดู แต่ถ้าไม่มีโอกาสก็เพราะว่าตอนนี้เขายุ่งปิ้งกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูนะครับ นี่ยืนปิ้งกันนะครับ นะ โอ้โห ครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปกินก่อนแล้วกันเนาะ ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ๆเขาเนี่ยทั้งร้านน้ำแล้วก็ร้านหม่าล่าเนี่ยจะคุยไปฝากทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อืม อืม อร่อย อร่อยมาก